นะคะ เสียงชัดไหม บอกอ้อนหน่อยนะคะ เสียงชัดไหม ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เป็นบ้านะคะ คือเดี๋ยวเรานะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะคะ โอ้โห พูดซะเวอร์เนาะ เออ เดี๋ยวเราจะออกเดินจากหน้าร้านของเรานะคะ สยามไทยมาสซาจแอนด์สปาอิมูรานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะ สยามไทยมาสซาจแอนด์สปาอิมูรานะคะ เดี๋ยวเราจะออกเดินนะคะ ไปซื้ออาหารไทยกันนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าโบสถ์มูรานะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินกันไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราให้ดูมุมด้านนอกกันดีกว่านะคะ เสียงชัดไหม วิวชัดไหม ภาพเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ บอกอ้อนหน่อยนะคะ เพื่อนๆฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะ ก็ขณะนี้เราเดินเล่นๆกันนะคะ <laughs> เดินเล่นๆกันในเมืองเนาะ ชมบรรยากาศอากาศดีๆไปนะคะ แล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ ดูเอ่อฝรั่งฝรั่งกันนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะ อ่า กินกาแฟแบบไหน อายะนะคะ กินอาหารอะไรก็เหมือนคนทั่วไปแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็เราเดินเล่นกันชมดอกมงดอกไม้สวยๆกันไปด้วยนะคะ ระหว่างทางที่เราจะเดินไปร้านอาหารไทย ไม่ใช่ร้านอาหารไทยเขาเรียกว่าร้าน ร้านอาหารไทยได้ไหม <laughs> โอ้ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะ ร้านพี่นิตยาแห่งมูร่านะคะ ร้านขายของไทย เออ ดีกว่านะคะ เพราะว่าก็มันก็มีทั้งอาหาร อาหารทั่วไปนะคะ เป็นแบบข้าวสารนะคะ ซอสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเรียกว่าอะไรเอ่ยนะคะ ตามนั้นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมูร่านะคะ แล้วก็ โอ้โห เมือง เมืองมูร่านี่ก็เป็นเมืองนะคะ เขาเรียกว่าเฉิบสตอนนะคะ ก็เมืองแห่งการซื้อของนะคะ จับจ่ายซื้อสซื้อของนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร้านพี่นิตยาด้วยนะคะ ร้านพี่นิตอยู่มานานแล้วนะคะ เป็นที่รู้จักกันนะคะ แถวนี้เลยนะจ๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปนะคะ จากร้านอ้อนนะคะ ก็เราก็จะเห็นนะคะ โอ้ร้านเยอะแยะมากมายนะคะ Fritters นะคะ ร้านตัดผมเนาะ หัวเอ็มเนาะ เมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้ว ร้านเสื้อผ้าหลายร้านอยู่นะคะ ก็เป็นเขาเรียกอะไร ศูนย์ช้อปปิ้งนะคะ โอ้ ตรงนี้ Swedbank นะคะ Swedbank นะคะ โอ้ยแดดจัดจ้านมากเพื่อนๆแดดจัดจ้านมากเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวขอเดินเข้าไปในร่มค่อยๆเลาะไปด้วยกันเนาะ ค่อยๆเลาะไปนะคะโอ้ตรงนี้ Apotek นะคะก็คือ ร้านขายยานะคะ Apotek นะคะร้านขายยาทั่วสวีเดนก็จะเป็นยี่ห้อนี้แหละ นะชื่อร้านเขาชื่อ Apotek นะคะ Apotek ก็มีหลายแบบนะ เออ Apotek นั่น Apotek นี่นะคะก็เป็นร้านขายยานะคะทั่วธรรมดาทั่วไป มีทั้งทุกอย่างนะคะเพื่อน ร้านขายยายาสีฟันสปะนะคะ อ่าครีมนั่นนู่นนี่นะคะ อ่าตอนนี้เรากำลังจะเดินผ่านนะคะ นี่เขาเรียกว่า lägenhet ละกันเนาะ lägenhet นะคะที่เป็นตึกอย่างนี้เขาเรียกว่าที่อยู่นะคะที่อยู่อาศัยนะคะ จะเป็นห้องๆขึ้นไปแบบนี้นะคะโอ้ เสียงรถดังเชียวนะคะสมมานะคะก็จะมี อ่าเรา รถสปอร์ตนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามเอามาบึ้นบึ้นบึ้นกันเล่นตรงหน้าวันนี้เห็นไหมเขาเรียกว่า husbil นะคะ husbil นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะรถบ้านนะคะรถบ้านนะคะเอาเดินกันมาเรื่อยๆอีกหน่อยนะคะก็จะเจอร้านพินิตยา อยู่ตรงหน้าวงเวียนนี่เลยนะคะวงเวียนระหว่างทางนะคะ Welcome in นะคะ Welcome หน้า in นะคะ เรือนไทยนะคะร้านพินิตยานี่เองนะจ๊ะโบกธงไทยอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะสวัสดีเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราไปดูของที่เราจะซื้อกันเล็กๆน้อยๆนะคะก่อนปิดไลฟ์เพราะว่า ขึ้นชื่อเขาเรียกอะไรอะไลฟ์นี้ก็คือ อ่าเดินไปซื้อของนะจ๊ะจะบอกให้ <laughs> นะคะเข้ามาแล้วจ้าสัญญาณดีไหมบอกด้วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ออนด้วยเด้อนะคะ โอ้ welcome in welcome in นะคะ เข้ามานิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราดูของแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวจะวางนะ เดี๋ยวจะวางนะคะ ดูเล่นๆซื่อๆไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์นิดหน่อยก่อนวางนะ <laughs> เดี๋ยวจะวางแล้วนะโอ้มาดูของร้านพินิจแป๊บหนึ่งนะคะ มีสปะเลยนะคะเหมือนบ้านเราเลยเด้อนะคะ หันก็ มาเงียบเหงาเลยนะคะมีกับข้าวกับปลาสปะ เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเสียงชัดไหมชัดไม่ชัดบอกด้วยฝากกดไลค์ด้วยเด้อนะคะ มี ทอดที่หนึ่งเข้าก็มีเนอะมาม่งมาม่าเนอะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ที่ตำส้มตำนะจ๊ะที่ตำส้มตำครกครกครกสากครกนะจ๊ะ เสียงชัดไหมบอกด้วยนะ ซอสเซิร์ชสปะนะคะข้าวสงข้าวสารสปะนะคะ โอ้ยอาหารแช่แข็งก็มีนะเพื่อนๆอาหารแช่แข็งก็มีเนอะ มาเด้อมานะคะ ออนลากันไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย เฮโด